สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของพวกเราทุกคน นั่นคือ การปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุโดนของมีคม และสารคัดหลั่งของผู้ป่วยค่ะ เราทราบกันดี บุคลากรทางการแพทย์มีความเสี่ยงสูงที่จะสัมผัสเลือด หรือสารคัดหลั่งจากผู้ป่วย ซึ่งอาจมีเชื้อโรคที่เป็นอันตราย โดยเฉพาะเชื้อไวรัสที่ติดต่อทางเลือด เช่น เอช ไอ วี เอช บี วี และ เอช ซี วี การมีความรู้ความเข้าใจ และแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง เมื่อต้องเผชิญเหตุการณ์ดังกล่าว จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อป้องกันการติดเชื้อ และรักษาความปลอดภัยในการทำงานของเราค่ะ ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกับประเภทของการสัมผัสที่มีความเสี่ยงกันก่อนนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งได้หลักๆ ดังนี้ การถูกของมีคมทิ่มตำ เช่น เข็มฉีดยา มีดผ่าตัด หรือหลอดทดลองที่แตก ซึ่งเชื้อโรคสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรง การสัมผัสสารคัดหลั่ง เช่น เลือด น้ำเหลือง น้ำอสุจิ น้ำในช่องคลอด หรือสารคัดหลั่งอื่นใดที่มีเลือดปนเปื้อน สัมผัสกับผิวหนังที่มีแผล หรือเยื่อบุ การสัมผัสเข้าสู่เยื่อบุ เช่น สารคัดหลั่งกระเด็นเข้าตา จมูก หรือปาก หรือสัมผัสผิวหนังที่มีแผลเปิดเปื้อน ซึ่งเป็นช่องทางให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ การหกล้มลื่นล้มในพื้นที่ปนเปื้อน หากในพื้นที่นั้นมีเลือดหรือสารคัดหลั่งปนเปื้อน และผู้ปฏิบัติงานมีแผลถลอก หรือบาดแผลเปิด ก็มีความเสี่ยงเช่นกันค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องและรวดเร็วค่ะ ปฏิบัติตนทันทีหลังเกิดเหตุ กรณีถูกของมีคมทิ่มตำหรือสัมผัสผิวหนังที่มีแผล ให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด และสบู่ทันที ปล่อยให้เลือดไหลออกได้เล็กน้อย ไม่ควรบีบเค้นแผล และไม่ควรใช้สารกัดกร่อนอย่างแอลกอฮอล์หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยตรงที่แผลเปิดลึก เพราะอาจทำลายเนื้อเยื่อได้ กรณีสารคัดหลั่งกระเด็นเข้าตา ให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดปริมาณมาก หรือน้ำเกลือ โดยให้น้ำไหลผ่านตาอย่างน้อย ห้า นาที อย่าขยี้ตา กรณีสารคัดหลั่งเข้าปากหรือจมูก ให้บ้วนปากหรือสั่นน้ำมูกออกด้วยน้ำสะอาดปริมาณมาก รายงานเหตุการณ์ แจ้งหัวหน้างานหรือผู้รับผิดชอบด้านความปลอดภัยของหน่วยงานทันที บันทึกข้อมูลเหตุการณ์โดยละเอียด ได้แก่ วัน เวลา สถานที่ ลักษณะของเหตุการณ์ เช่น ถูกเข็มชนิดใดตำ ส่วนไหนของร่างกาย ข้อมูลผู้ป่วยต้นเหตุ ถ้าทราบ และผู้เกี่ยวข้อง ประเมินความเสี่ยง พิจารณาว่าเป็นการสัมผัสความเสี่ยงสูงหรือต่ำ สถานะผู้ป่วยต้นเหตุ ถ้าทราบสถานะการติดเชื้อของผู้ป่วยต้นเหตุ ควรดำเนินการตามแนวทางที่กำหนดโดยเร็วที่สุด หากไม่ทราบสถานะ ควรดำเนินการขอตรวจเลือดผู้ป่วยต้นเหตุ โดยได้รับการยินยอม หรือตามระเบียบของสถานพยาบาล หากไม่ทราบสถานะผู้ป่วยต้นเหตุ ให้ประเมินความเสี่ยงตามลักษณะของการสัมผัส ปริมาณสารคัดหลั่งที่สัมผัส และความชุกของ เอช ไอ วี ในประชากรกลุ่มนั้นๆ หากประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงสูง ก็ควรพิจารณาให้ พี อี พี ไปก่อน แล้วจึงติดตามผลเลือดผู้ป่วยต้นเหตุ เมื่อตัดสินใจว่าต้องให้ พี อี พี แล้ว แนวทางการใช้ยามีดังนี้ค่ะ เริ่มยาโดยเร็ว ย้ำอีกครั้งนะคะ ควรเริ่มยาภายใน สอง ชั่วโมงหลังสัมผัส ถ้าทำได้ และไม่ควรเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังสัมผัส เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ยา พี อี พี เป็นยาต้านไวรัสที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วย เอช ไอ วี แต่ในกรณีนี้นำมาใช้ในกรณีฉุกเฉิน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งมีประสิทธิภาพสูง หากได้รับอย่างทันท่วงทีและครบถ้วน การพิจารณาให้ พี อี พี จะขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ มีความเสี่ยงจากการสัมผัสเลือดหรือสารคัดหลั่ง การสัมผัสเลือดหรือสารคัดหลั่งที่มีเลือดปนเปื้อน จากผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือสงสัยว่าอาจติดเชื้อ เช่น ผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยงสูง หรือยังไม่ทราบผลเลือด การสัมผัสเข้าสู่ทางเดินเลือดหรือเยื่อบุ เช่น ถูกเข็มที่ใช้แล้วทิ่มตำ เลือดหรือสารคัดหลั่งกระเด็นเข้าตา จมูก หรือปาก หรือสัมผัสกับผิวหนังที่มีแผลเปิด ซึ่งเป็นช่องทางให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ สถานะของผู้ป่วยต้นเหตุ หากผู้ป่วยต้นเหตุมีผลเลือดเป็นบวกต่อ เอช ไอ วี ให้เริ่มยา พี อี พี ทันที หากไม่ทราบสถานะผู้ป่วยต้นเหตุ ให้ประเมินความเสี่ยงตามลักษณะของการสัมผัส ปริมาณสารคัดหลั่งที่สัมผัส และความชุกของ เอช ไอ วี ในประชากรกลุ่มนั้นๆ หากประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงสูง ก็ควรพิจารณาให้ พี อี พี ไปก่อน แล้วจึงติดตามผลเลือดผู้ป่วยต้นเหตุ เมื่อตัดสินใจว่าต้องให้ พี อี พี แล้ว แนวทางการใช้ยามีดังนี้ค่ะ เริ่มยาโดยเร็ว ย้ำอีกครั้งนะคะ ควรเริ่มยาภายใน สอง ชั่วโมงหลังสัมผัส ถ้าทำได้ และไม่ควรเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังสัมผัส เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี รับประทานยาต่อเนื่อง รับประทานยาติดต่อกันทุกวันเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน โดยไม่หยุดยาเอง การรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอและครบถ้วน มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประสิทธิภาพในการป้องกัน สูตรยาที่ใช้ ยาที่ใช้มักเป็นสูตรรวมยา สาม ชนิด ตัวอย่างเช่น เทโนโฟเวีย ที ดี เอฟ บวก เอ็มทริไซทาบีน เอฟ ที ซี บวก โดลูเทกราเวีย ดี ที จี หรือสูตรอื่นๆตามคำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือตามแนวทางของสถานพยาบาลนั้นๆ แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาสูตรยาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล เมื่อได้รับยา พี อี พี แล้ว มีจะต้องมีการติดตามผลอย่างใกล้ชิดค่ะ การตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ครั้งที่ หนึ่ง ก่อนเริ่มยา เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานว่าผู้สัมผัสไม่เคยมีการติดเชื้อมาก่อน ครั้งที่ สอง หลังสัมผัสครบ หก สัปดาห์ เพื่อติดตามผลเบื้องต้น ครั้งที่ สาม หลังสัมผัสครบ สาม เดือน เพื่อยืนยันผล บางแนวทางอาจแนะนำให้ตรวจซ้ำที่ หก เดือนด้วย เพื่อความมั่นใจ โดยเฉพาะในกรณีที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย การตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ เอช บี วี และ เอช ซี วี ควรได้รับการประเมินเชื้อ เอช บี วี และ เอช ซี วี ร่วมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากผู้สัมผัสยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสตับอักเสบ B เอช บี วี อาจมีการพิจารณาให้วัคซีน หรือ Hepatitis B Immunoglobulin เอช บี ไอ จี ร่วมด้วยตามความเหมาะสม ติดตามผลข้างเคียงของยา อาการทั่วไปที่อาจพบได้ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย อ่อนเพลีย หากมีอาการรุนแรงหรืออาการไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์ทันที เพื่อปรับการรักษาหรือให้การดูแลที่เหมาะสม มีข้อควรระวังบางอย่างในการใช้ยา พี อี พี ที่สำคัญค่ะ ห้ามหยุดยาเองโดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์ เพราะจะลดประสิทธิภาพของการป้องกันลงอย่างมาก ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และเภสัชกรอย่างเคร่งครัด ทั้งในเรื่องการรับประทานยา และการนัดหมายติดตามผล ต้องมาตรวจติดตามตามนัดทุกครั้ง เพื่อประเมินประสิทธิภาพของการรักษา ผลข้างเคียง และรับคำแนะนำเพิ่มเติม พี อี พี ไม่ควรถูกใช้แทนการป้องกันในเชิงรุก เช่นการใส่ถุงมือ หน้ากาก แว่นตาป้องกัน และการปฏิบัติตามหลัก Universal Precaution และ Standard Precaution อย่างเคร่งครัด แน่นอนว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไขเสมอค่ะ การป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ บุคลากรทุกคนควรได้รับการศึกษา และฝึกอบรมเกี่ยวกับวิธีการทำงานที่ปลอดภัย การใช้อุปกรณ์ และการจัดการของมีคมอย่างสม่ำเสมอ สวมใส่ พี พี อี ที่เหมาะสมกับลักษณะงาน เช่น ถุงมือ แว่นตา หน้ากากอนามัยหรือ เอ็น เก้าสิบห้า เสื้อกราวน์อย่างถูกต้อง ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงานที่ปลอดภัย Standard Operating Procedure หรือ เอส โอ พี และ Universal Precaution อย่างเคร่งครัด การจัดการของมีคมอย่างเหมาะสม เช่น การไม่สวมปลอกเข็มกลับ และการทิ้งของมีคมในภาชนะที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมากค่ะ โดยสรุปนะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือระยะเวลาสูงสุดที่ควรเริ่มยา พี อี พี หลังสัมผัส เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด ยี่สิบแปด วัน คือระยะเวลาที่ต้องรับประทานยา พี อี พี อย่างต่อเนื่อง สาม เดือน ถึง หก เดือน คือระยะเวลาติดตามผลเลือดหลังได้รับ พี อี พี การป้องกันตนเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อ เมื่อเกิดเหตุการณ์เสี่ยงขึ้น ล้างแผล รายงาน ประเมินความเสี่ยง และหากจำเป็น ให้เริ่ม พี อี พี อย่างรวดเร็ว การรับยา พี อี พี อย่างถูกต้องและครบถ้วนตามคำแนะนำของแพทย์ จะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจติดตาม และดูแลสุขภาพของบุคลากรหลังสัมผัส เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพวกเราทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจค่ะ หากท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามได้เลยค่ะ